น้องผีตาโขนมันเป็นยังไงให้ข้อมูลพี่หน่อย มันช่างสวยงามอะไรเยี่ยมนี้ ซื้อ1ขวดแถมถัง
เย่
แบ่งเราสักไม้ก็ได้นะเธอนะ มาลูเซีย เฮ้ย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 กินลับปลากินลับปลาจกก็เหนียวกินละแก เฮ้ยพี่บอกอย่าไปจกใหญ่เดี๋ยวเขาตกอร่อยมากเลยอะกี ไม่ไปแล้วหนูคนเดียว <laughs> มันนุ่มนิ่มมากน้องครับพี่บอกนุ่มนิ่มหน่อไม้ก็หัวเราะเป็นไรเนี่ย มึงไหวไหมลูก ขอบคุณครับ น้อง น้องโดดยิ้มเหรอลูก ไหวไหมลูกไอ้นี่ไม่หยุดหัวเราะ นินทาระยะเผาขนมาเฮ้ย เดินไปได้ใช่ไหมครับพี่ถึงนะผมจะกลับมาถูกใช่ไหม อย่ามาดักกระเทือบกูนะมึง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับห้องพักครับแถมฟรีลาบปลาเส้นที่ถนนคนเดินเขาจัดข้างในตรงนู้นมันจะเป็นเส้นที่ติดกับริมโขงเป็นแม่น้ำอะไร
แม่น้ำโขงก็สิโขงก็จะแม่น้ำแยงซีเกียงได้แต่ไหน
แยงซีเกียงแม่น้ำแยงซีเกียง นะครับนี่คือโรงเรียนนะครับข้างในเขามีกิจกรรมกันอยู่เฮ้เฮ้เฮ้กันเต็มเลยโรงเรียนเชียงคานน่าจะเป็นเข้าค่ายพุทธครับผู้ชมครับเห็นมืดๆหน่อยก็ดมๆดูไปแล้วกัน ผีตาโขนน่ารักมากเลยดูสินะ น้องผีตาโขนมันเป็นยังไงให้ข้อมูลพี่หน่อยที่พี่จะมีสาระกับเขาบ้าง ริมน้ำใช่ไหมมาจกกินกันแล้วบอกหิวขนาดแล้วก็พี่เขากินตับพี่เป็นปอบแน่เลยเนี่ย ตับทุกวันเลยลงไปกินในน้ำก็ได้ใช่ไหมพี่ติดตามแก๊งนี้จกข้าวเหนียวนะครับผม บรรยากาศคันทรีซานฟรานซิสโก
ปูหิน
Place information สมพงษ์นะครับพี่สมพงษ์ไม่ใช่ อร่อยไหมอ่ะ
อร่อยด้วยค่ะ
นำเสนอโดย
ลาลิตา
ลลิตาด้วยนี่เห็นหลายร้านแล้วจะเป็นอย่างนี้น่าจะเป็นของคืนเชอร์
ไงเราไปเนียนกัน
ไป
คุณป้าหัวเราะดูคุณป้าหัวเราะบอกเราไปเนียนกันป้าหัวเราะ
เฮ้ยเจอเพื่อนเนี่ย
จ้าเอ๋คนนั้นเขามีเปล
โอ้โหนี่คือร้านซุปเปอร์ส้ม
ส้มให้ฟรีเลย
เอาให้ฟรีด้วยเอาไปดูดได้เลย
ได้ค่ะ
ช่างชื่นฉ่ำอะไรเยี่ยมนี้
อร่อยค่ะ
ดูจากแม่ค้าแล้วก็พ่อค้าแล้วก็ลูกค้าอยู่นู่นลูกของพ่อค้า ออกมาเป็นขวดอย่างนี้โกโก้ครัช ขอบคุณค่ะ ทองม้วนสดนี่คือ step เทพจากการยืนตั้งเวลาไว้ประมาณ4ชั่วโมงแล้วก็ไปยืนรออีก2ชั่วโมงนะครับก็จะได้ภาพมาจุดนี้เมื่อเขายืนก็จะมีความสั่นนิดหน่อยเพราะว่าถ่ายน้ำหนักไว้นิดนึงเดินกลับมาดูกล้องสรุปพี่สวยอยู่แล้วถ่ายอะไรก็สวยฮาจิโก
มิมิโมโม ปลาท่องโก
อันนี้คือจิโก
เขาบอกว่ามาแล้วต้องลอง
หัวมันญี่ปุ่น ส้มตำอร่อยไหมลูก กินแต่เส้นกระถั่วดูมะเขือเทศเหลือให้คนเสื้อม่วง ยังไม่ตักเอาแต่เส้นกูถ่ายไปครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย เคี้ยวแล้วก็สั่นอย่างเดียวมะเขือเทศก็ไม่กิน
กลัวขาว
หิวกลัวขาวด้วย
ฝั่งนี้ครับ
อ้าวผิด
ทำไมตัว ร้านเพื่อนพี่อยู่ที่สุดทางใช่ไหมครับอีก 2,756 โล
ใช่ครับ 207 ประมาณนั้นครับ
สวยแท้ๆ
เป็นไฟฟ้าสถิตแล้ว
อ๋อมันเป็นไฟฟ้าสถิตแล้ว นี่คือเด็กเชียร์เบียร์ ที่เป็นแบบว่าแอฟริกา
นี่น้อง
ที่เขาจะตีกลอง2ทีแล้วเขาก็ระบำชาวเกาะ
พี่เขาเป็น นี่เป็นน้ำอยู่นะเนี่ย
พอเปิดปุ๊บเป็นโค้ก
อ๋อจัดมาค่ะคนนี้แหละ
ไล่แล้วไล่ระดับแล้ว
นำเสนอโดยคุณพี่พจมาน
เท่าไหร่คะพี่พจมานฝาก
30
ข้างในเขาโกงกันอยู่เนี่ยโกงกันอยู่นะครับจังหวะนี้
น้องๆติดตามด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวไปดูค่ะ
อร่อย
เฮ้ยแบ่งบ้างดิ
มันเหมือน Slurpee เลยอะไม่ใช่หรอกอยู่ที่คนทำนะเขาทำเป็นมันก็จะออกมาจะอีมีเพจด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ โบถังปั่นป๊อกแอดเชียงคานด้วยนะคะ
ซื้อ1ขวดแถมถัง
เย่
อ๋อ
ดีมากเลยค่ะลูกโอเคไปแล้วนะ
ใช่ค่ะ
วัดก่อน
เอาถังไปปั่นใช่ไหมคะ โค้กวุ้นค่ะ
เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว ดูจากกล้ามหมัดปกป้องผู้ชายได้ทั้งชีวิต
ดูนะคะ
โอ้กลายเป็น
เรียบร้อย
Slurpee ไปแล้ว
วุ้นจัดประหลัดบอกเลยนะ มาเชียงคานอย่าลืมโบถังปั่นป๊อกค่ะ
อันนี้คือถนนคนเดินนะครับแต่ว่าตรงนี้เขามีช่องทางเข้าไป นี่คือร้านนั่งเล่นกินนี่ก็ได้นะซอกซอยเขามีอะไรเราก็จะพยายามแวะไปให้ผู้ชมได้ดูกันเปลี่ยนจุดถ่าย เจออีกแล้ว
พี่เขายิ้มน่ารักมาก โอ้เล่นได้ด้วยนะเรานี่
ดีมากเลยลูก พ่อค้าเล่น ROV อยู่จังหวะนี้ยังมามองไม่ได้เดี๋ยวป้อมแตก มีนวดตูดด้วยนะครับนวดมัดซะ โอ้ขลำน่ารักมาก มีความคลาสสิก เสื้อเขียวสว่างไสวขับกลางคืนนี่รถเห็นแน่นอนครับเป็นแสงเรืองไฟด้วยนะครับ
มินิ ไปเรืองแสง
น่ารักน่ารักไหมคะก็น่ารักนะดูสิเนี่ย พ่อค้าอยู่ไหนล่ะพ่อค้าไม่อยู่เหรอ
ไม่มีค่ะ
เฮ้ยพ่อค้าไม่อยู่ด้วยกสทเนี่ยเหรอ
พกส
กทสด้วยน่ารักมากเลยย่าคุณพี่ข้างหลังไม่มองไม่หยุดเลยดูสินะพี่เขาบอกแม่กูเองมีอะไรเปล่า สวัสดีครับคุณแม่คุณแม่ช่างแต่งตัวสวยงามสว่างไสวเดินที่มืดรู้แน่นอนเสื้อผ้าลอยได้ มันสว่างเกิน มีว่าด้วยไปมีดด้วยจากมีดใช่ไหมเนี่ย ที่ทำด้วยมีดเหรอพี่
อ๋อเดี๋ยวพี่ลงสีแล้วเดี๋ยวพี่จะใช้มีดตอนหลัง
ใช้มีดตอนหลังอันนี้คือลงสีก่อนสุดยอดอร่อยไหมลูก
อร่อย
แบ่งเราสักไม้ก็ได้นะเธอนะไม่หยุดพอพูดแบ่งเดินหนีดูครับผู้ชมครับสาวเชียงคานพูดถึงเรื่องกินไม่แบ่งขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวไม่อิ่มนะ
เดี๋ยวไม่อิ่มด้วย
เดี๋ยวไม่
เรา ผีตาโขนนี่มีเฉพาะเลยนะครับจังหวัดอื่นไม่มีนะฮะ อยู่กับพี่ชายคนนี้
ได้ไหม
เดินไปกับการคุมน้องๆ2คนห้ามเดินออกแถวพ่อตบนะลูก <laughs> โคตรโหดมาจากไหนครับพี่
อยุธยาครับ
สวยรอบข้างเลยเห็นไหม มาอีกแล้ว คนกินปูแถวนี้เก่งกันหรือไม่แบ่งโอ้เลยอ่ะ
เราเลิกแบ่งปันนานแล้ว ใจร้าย
Mr. Uncle where you from bro
Oh,
Where you from bro
Switzerland.
Switzerland Welcome you can go to Pai It's very beautiful
Happy, happy, everybody happy.
Pai
Yes. We are go every day every year.
Very nice friend. Very good.
She's so family.
What's his name? Lucas
ไปบางทีพี่ก็ลอยไปคนเดียว
Hachiko. Hachiko. But if the war come, we don't have enough to eat with you. You must have a big dog. <laughs>
Candy dog.
Yeah, handy dog. Huh? We say in Switzerland, luxury chicken.
Chicken. This is like a
No, we don't say that. We don't say that. Luxury chicken. <laughs>
Have fun.
Have fun มีมิตรภาพอันดีเจอตลอดทาง ไข่กระทะต้องร้านพี่เจเลยครับจังหวะนี้ คือไม่รู้เหมือนกันผมก็เพิ่งมาพี่เจนะครับดูจากหน้าพี่เขาเห็นไหม สวัสดีปีใหม่นะครับสบายดีนะครับคุณป้าไม่เจอกันนานเลยเนาะของขวัญนี้ก็เขาก็อุตส่าห์สะสมมาให้คุณป้านะครับ จังหวะนี้สะสมมาก็2 ปีแล้วก็วันนี้ก็ตั้งใจมาให้คุณป้านะครับ
<laughs> เนียน
ก็ขอให้คุณป้าสุขภาพสุขสมบูรณ์แข็งแรง
อร่อยค่ะเขินนะ
เห็นไหม เขินเลยพี่ขี้พี่หมวกพี่น่ารักไปขี้ด้วยเราจะไปตามไปดูพี่ขี้นะครับพี่ปั่นไปไหนเนี่ย
ไปห้องพักครับ
ห้องที่พี่ขี้ใช่ไหมเราต้องขี้กันทุกวันเนาะสุขภาพจะได้ดีต้องขี้ก่อน 12 นาฬิกาตอนเช้าด้วย
ช่องไหนครับจะได้เข้าไปดูช่องไหน
ห้องขี้ ไม่ใช่
นึก
F
ว่าช่องคลอด
ถนนคนเดินเขาเรียกว่าอยู่ถนนชายโคงนะ
ชายโขง
เออชายโขงไม่ใช่ชายโคงเออมันคือกัน น่ารักจิมจิมเลยค่ะ คุณพี่ มาลูเซีย โคตรน่ารักเลยดูรอยยิ้มของเธอเฉิดฉาย
ใช่
ดูสีหน้าพี่เขาก็รู้ว่าเฉิดฉายแค่ไหน พี่ขายไก่เลยครับนี่ร้านโคมนี่แน่ โอ้ร้านพี่ยังกับบัลลังก์
เชียงคานเนี่ยนอกจากถนนคนเดินแล้
ในซอยของเขาก็จะมีร้านอาหารร้านขายของที่สินค้าทำมือก็มีค่ะ
ชาบู10 บาทเหรอลูกไม้เสียบชาบู ไม่ได้เจอกันเนิ่นนาน
โอ้โหนานเลยใช่ไหม
คิดถึงมากเลยเราจะกลับมาเยี่ยมพี่บวยที่เชียงคานนะ
ได้ร้านเนี่ยค่ะวาดรูปโปสการ์ด
วาดรูปพี่บวยก็ได้ นี่วาดเองไหมครับนี่ผลงานพี่เขานะครับต้องโชว์หน่อย บ้านยายมากบ้านยายนู่นยายนี้มีหลายยายด้วย คืนเท่าไหร่คะ600อร่อยไหมพี่
อร่อยครับ
แบ่งผมบ้างสิครับ
ร้านนี้เลยพรุ่งนี้เลย
ร้านนี้ด้วยนี่พี่เขาชงมาเนี่ยพี่ต้องแถม4ไม้ที่เหลือให้แล้วจังหวะนี้ มีทั้งพ่อทั้งแม่นี่คือบรรดาเหล่ามาเหล่ากกชื่อร้านก็พี่หมีซอย8คนขายก็น่าจะชื่อพี่หมี ทางลูกค้าก็ชื่อพี่หมี แล้วเธอก็เป็นน้องของพี่หมี อุดหนุนน่ากลัวจังด้วยพี่หมีก็ต้องติดตามแล้วกด Subscribe ด้วยนะพี่หมี FLINK ครับพี่หมี มาขายที่เกี่ยวข้องกับพี่หมีแล้วข้างๆก็พี่หมีแล้วก็นี่ก็น้องของพี่หมีไม่จบนี่ลูกอะไรครับ
เก็บกูดเบอร์รี่
อะไรคือเก็บบูทพี่เก็บกูด
เข้มบูดค่ะ
เค็มบูดไม่ใช่เก็บกูดเค็มบูดแล้วก็สตรอเบอรี่ นี่เขาเรียกว่ากูสเบอรี่มีสารแลคตอยโตปาสลัดฟอร์มไม่มีฟอร์ม
อันนี้มันเป็นโรคส่วนตัวสูง
มันจะเปรี้ยวๆเฮ้ยอร่อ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 ยมันเหมือนอะไรวะ มัลเบอรี่อ่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง FLINK FLINK ด้วยนะครับ
<laughs> ไอติม
ไอติมฮอนค่ะอันนี้อยู่นี่อยู่นี่
ปงเปิดมาฝาเจอฝาครับพี่ครับเปิดมาฝาอีกฝาหนึ่งไปเจอทิชชู่ด้วยครับ เฮ้ยนี่ไงเขาบอกว่าซอย7มีร้านเพื่อนของพี่คนหนึ่ง นี่คือเมียเขาผู้ที่ปล่อยผัวต้องพูดว่าปล่อยเมียมาเก็บของสิแล้วผัวก็อยู่ที่ร้านมีอะไรจะบอกถึงผัวไหมครับ
ให้ผัวเลี้ยงลูก
เมียทำมาหากินนะฮะเราจะเป็นคลิปสื่อกลางฝากถึงกันนะครับถ้าผัวมาดูคลิปนี้ให้บ่งบอกว่าเมียสู้ชีวิตมากบอกรักผัวหน่อย รักตลอดไปนะทรแฟนพี่ชื่ออะไรครับพี่
ชื่อพี่ต๋อง
พี่ต๋องคะเราจะรักกันตลอดไปยังรักเหมือนเดิมนะพี่ต๋องธุรกิจเรายังไงก็เติบโตไปด้วยกันนะคะพี่ช่วยพูดหน่อยสิพูดอยู่คนเดียวปะโตอุตส่าห์มาถึงร้านซอย7เขาสัตว์ชงมาเนี่ย
ไปหาคู่นู้นกัน
ให้มาหาคู่นี้บอกรักแฟนหน่อยครับ
I love you ครับ
นี่อยู่ที่หัวใจสุดๆรักเธอหมดใจขอแค่มีเธอเท้าคางอยู่ใกล้ๆฉันก็พอดีมากมีอะไรจะบอกรักแฟนไหมครับ จุ๊บจุ๊บจุ๊บนะคะ บอกรักพี่ต๋องอีกนิดนึง
บอกให้มาเก็บของ
บอกให้มาเก็บของเก็บของด้วยนะครับสวัสดีครับ มาจากไหนครับ พี่เขาเป็นแฟนกันมาประมาณ10 กว่าปีแล้ว
รู้ได้ไงอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยสุดยอดเลยอยากจับมือ ผ่านบลูทูธน้องจะเก็บไปกินเหรอครับ
ให้พี่เขาค่ะ
ให้พี่เขาข้างบนด้วยอ๋อให้พี่คนนี้ด้วยพี่แบ่งข้างบนเนี่ยกำลังดีเลยเนี่ยต้องการกับแก้มมิตรภาพกะก็ต้องแบ่งปันกันนะพี่นะหมดแล้วเหรอพี่เหมาเลยเหรอโหพี่ อันนี้คือเก็บกลับบ้านพี่แถมอันนี้ <laughs> โคตรโหดพี่ขายกัน3คนเลยเหรอ
ช่วยกันช่วยกันช่องไหนพี่
โอ้น่ารักที่สุดเลย
เป็นเครื่องปรุงธรรมดาเลยแต่เราตั้งใจครับ
เฮ้ยของทุกอย่างสด
ร้านยายบี้ปูดองนะครับพี่อยู่ถนนคนเดินเชียงคานซอย7ครับชื่อเพจยายบี้ปูดองกุ้งดองเยาวราชนะครับ
มีพรีเซนเตอร์ด้วยเนาะ
ใช่ครับ
แก๊งนี้เลยเพื่อนกันเราไม่ทิ้งกัน ทุกอย่างมืดมิดมีไฟอยู่ข้างเดียวสวัสดีคุณพี่ครับขอให้กงกันอร่อยอร่อยนะครับแวะมาดูทางฝั่งแม่น้ำโขง มันไม่ได้เปรี่ยวนะ เมื่อไหร่จะปิดร้านล่ะคะ
ให้นักท่องเที่ยวหยุดเดินก่อนค่ะ
เปิด24ชั่วโมง
6 โมงเช้าเต็มที่5 ทุ่ม
พี่กินข้าวกับอะไรครับเนี่ยคึกจังเลยแล้วก็ยิ้มตลอดเวลานี่ก็ดึกแล้วนะยังไม่เพลียเลยนะฮะ
ทุกวันค่ะ
มีทุกวันเลยจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์ โหโคตรโหดสมกับเป็นเมืองเชียงคานที่เขามาเที่ยวยังไงมาร้านนี้ฝากเจอพี่เขาได้
ค่ะมาแวะดูได้นะคะร้านเสื้อขาวซอย17
คุณพี่
สมฤดี 0944795373
สมฤดีค่ะ ทำไมขายของอารมณ์ดีเยี่ยมนี้ลูกค้าชอบนะเนี่ยจะได้ไม่ต้องก้มกดโทรศัพท์ตลอดเวลานี่เป็นเยี่ยงอย่างของแม่ค้าที่โอ้ใครก็แน่หรอก
มาติดตามน้องเขานะน้องเขาน่ารักมากเป็นกันเองดีมากค่ะ
เป็นกันเองดีมากเลย
แนะนำดี
เอาไป20พี่เอาไป20
น้องเขาน่ารักดีค่ะเป็นกันเองทุกคนฝากติดตามน้องเขาด้วยนะคะ
ปิดคลิปให้ผมด้วย <laughs> ไม่เป็นไรพี่เราจะพูดเป็นรอบที่10เราก็จะถ่ายกันได้
อะไรนะฟุ้งฟิ้งฝากติดตามรายการฟุ้งฟิ้งด้วยนะคะ <laughs> ฟิ้งฟิ้ง
ดีมากเลยครับพี่ ผมขอ shake hand พี่มากผมภูมิใจในตัวพี่มากเลยพี่น่ารักมาก
ฟุ้งฟิ้งฝากติดตามน้องเขาด้วยนะคะรายการฟิ้งฟิ้งค่ะ <laughs> ราตรีสวัสดิ์ค่ะ วันเช้าเขาก็มีใส่บาตรตรงนี้ค่ะ ตี 5:30นี่รอใส่บาตรกันได้แล้วที่นี่การค้าขายเราก็จะอยู่ได้ทั้งปีแบบเลี้ยงตัวเองได้ทั้งปีใช่
ท่องเที่ยวมาตลอด
มีตลอดทั้งปีค่ะรวมๆแล้วก็เหมือนที่นี่จะดีกว่าที่อื่นในประเทศไทยจากพี่ถามจากนักท่องเที่ยวที่เขามาเที่ยวกันทั่วประเทศ
คึกคืนคึกคักพี่ก็เลยคึกคึกสวัสดีปีใหม่ครับพี่
ใช่คึกคัก
เฮ้ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดฝาก Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง channel ฟิงๆด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ EP หน้าเดี๋ยวไว้เราไปไหนกันต่อที่เชียงคานหรือที่อื่นเดี๋ยวไว้มารอดูกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ฟิงพี่เมย์
บ๊ายบาย
ขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ EP หน้าสวัสดี สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด subscribe กดกระดิ่ง
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งปิดคลิปเลย อย่างนี้เลยใช่ไหม
โบวุ้นเชียงคานค่ะวุ้นเลยค่ะร้านโบตับอย่าลืมกด subscribe ช่อง FLINK FLINK นะคะ
กดไลค์กดแชร์ค่ะ กด subscribe ค่ะ ช่อง FLINK FLINK บ๊ายบาย
แค่นี้นะ โอเคแค่นี้ก็ได้